จับตาสัมพันธ์คู่จิ้นดังช่อง 3 ฝ่ายชายตอบแล้วเป็นอะไรกันค่ะ เป็นคู่จิ้นที่หลายคนลุ้นและเชียร์อยากให้เป็นคู่จริงสุดๆสำหรับกองทัพพีคและมิ้นท์รันลวี ก่อนหน้านี้ทั้งคู่ได้ควงกันไปดูคอนเสิร์ต ยิ่งทำเอาหลายคนจับตาความสัมพันธ์ค่ะ ล่าสุดฝ่ายชายได้ออกมาเผยว่า เรื่องคอนเสิร์ตมิ้นท์ไม่เคยดูคอนเสิร์ตเราเลยจะพาไป ส่วนตัวตั้งใจไปดูกับคุณพ่ออยู่แล้ว มีโอกาสเลยชวนมิ้นท์กับคุณแม่ไปด้วย และมิ้นท์ก็ตอบตกลงเลย เพราะเขาเป็นแฟนคลับของคารีน่าคอนเสิร์ตสนุกมากค่ะ เราไปในรูปแบบสบายๆ ไปดู production ด้วย ปกติเราก็มีไปทำบุญด้วยกันอยู่แล้วกับครอบครัว ทริปคู่ตอนนี้ยังไม่มีมีแต่ชวนทำคอนเทนต์ท้าไว้เมื่อ 2 ปีที่แล้วตอนที่ถ่ายทำดุจอัปสรด้วยกัน ในตอนนี้เราก็สบายจุดนี้ไม่ได้โฟกัสจุดนั้นค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจและรักคู่ของเราแม้ว่าละครจะจบลงไปนานแล้ว ครอบครัวไฟเขียวไหมเราไม่ได้โฟกัสในตรงนั้น เอาทุกที่ที่ทุกคนสบายใจเลย ถ้าทุกคนเห็นเรามีความสุข ถามว่าหวั่นไหวไหม ขอให้เป็นเรื่องของอนาคตในตอนนี้เราเป็นเพื่อนที่สนิทที่สบายใจกันมากๆ สนิทอยู่คนเดียวอย่างที่ทุกคนรู้ พีคกลับมาจากอังกฤษและเกาหลีก็ไม่มีเพื่อนเลยค่ะ